รัฐเสียบอลแต่ว่าธีราทรพยายามเข้าไปแย่งปฐมบอลให้มาที่สารัต หยอดโด่งมามิเคลสัน ดูดบอลลงได้ มีทางสุภโชคนะครับยืนขอบอลอยู่แต่เลือกเปิดมาจังหวะนี้โมงเรียบร้อยครับธีรศิลป์ แดงดาทำประตูให้กับทีมชาติไทยแซงขึ้นนำเลบานอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้โหนาที 85 ครับเนี่ยครับครึ่งหลังเกมของไทยเราไม่ดีแต่มีความเด็ดขาดครับธีรศิลป์ แดงดาครับโบสกอร์ให้ไทยเรานำอีกครั้งหนึ่ง2-1โอ้โหมาโน่คลายความกดดันไปได้เยอะเลยครับประตูนี้
อันนี้ไม่ใช่ภูเขาเลยครับตอนนี้ต้องเป็นยอดเขาเอเวอเรสต์เลยครับยกออกจากอก โอ้โหธีรศิลป์ครับ คือจริงๆวันนี้แทบจะเล่นไม่ออกเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแต่เนี่ยนะครับทีเด็ดในจังหวะสำคัญของเขา
ดูครับสารัตยกไปทางขวาเหมือนจะแรงไปครับแต่ว่านิโคลัสยังเกี่ยวเก็บกลับมาได้แล้วดูครับจังหวะตรงนี้เปิดด้วยซ้ายไม่ล้ำครับยังอยู่ในลายแล้วโขกเต็มเลยครับโอ้โห ก่อนหน้านี้นิโคลัสได้เปิดด้วยซ้ายครั้งหนึ่งแล้วเป็นธิติพันธ์ที่โหม่งข้ามคานแต่ว่าคราวนี้เป็นธีรศิลป์นะโอ้โหเพชรฆาตอยู่แล้วในกรอบ6หลาซะด้วยครับ
โอ้โหยืนถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับเนี่ยครับ ตั้งคอรอมงเลยไม่พลาดครับเอาละครับทีมไทย นำ2-1